ร้านยีนลีวายเชียงราย สวัสดีค่ะ วันนี้มีงาน 501 มานำเสนอนะคะ น้องตัวนี้รหัส 13865 เอว30 ยาวทั้งตัวอยู่ที่ 36.5 ปลายขา 7 นะคะ เป็นป้ายหนังงาน 501 ตัวนี้งานด้านหน้าค่ะ พี่จะแต่งเซอร์แบบนี้นะ เป็นสีบลูยีนอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นริมแดงด้วยนะคุณพี่ เดี๋ยวน้องจะกลับริมให้ดูนะคะ ตัวนี้กระดุมเงินมีอยู่ 4 เม็ดพี่ ด้านในย้ำแสกดำมานะคะ ป้ายแคร์ด้านใน Made in อยู่ที่ China นะคะ ครบทุกใบเลย ตัวนี้เลขกระดุมตอกอยู่ที่ 3269 นะคะ สแตมป์ด้านในก็อยู่นะ โอเค เดี๋ยวมาดูริมกันนะ แต่งเซอร์นะคะ ริมสวยนะพี่ ขาไม่เดิมนะจ๊ะ เป็นริมแดงเนาะ นี่ ริมแดงสีบลูยีนอ่อนนะพี่ ริมสวยมากเลยนะจ๊ะ ริมด้านในนะ โอเค อึบอึบอึบมา เรามาดูงานด้านหลังกันค่ะพี่ๆ นี่ ด้านหลังสวยๆเนาะ ยาวทั้งตัว 36.5 นะ หากพี่ๆท่านใดสนใจน้อง ตัวนี้นะคะ เป็นริมแดงงาน 501 ป้ายหนังนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง หรือไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ